สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็มาพบกับวิดีโอชุดแนวทางการเดินหมากฮอสนะครับ ในชุด มาตรฐานพบกับกองโจรห้าแต้มคอยติดตามชมแต่ละแยกแต่ละแนวนะครับ วิดีโอในชุดนี้อาจจะไม่ครบทุกแยกทุกมุมนะครับ แต่ก็พอเป็นแนวทางที่จะ ไปเล่นได้นะครับ คอยติดตามชมครับ สวัสดีครับมาพบกับ แนวทางหมากฮอสในการเดินแต้ม มาตรฐานพบกับกองโจรห้าแต้มนะครับเป็นแนวทาง คร่าวๆแยกหลักๆเนาะอาจจะไม่ละเอียดทุกแยกทุกมุมนะครับคอยติดตามชมนะครับ โอเคสิบ ยี่สิบห้ายี่สิบสองยี่สิบสองสิบแปดสี่มาแปดไปตามนี้นะครับ ยี่สิบหกยี่สิบสามสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดสิบหก ยี่สิบแปดยี่สิบสี่สิบหกยี่สิบสิบเก้า ยี่สิบสี่สิบเก้านะครับ แปดมาสิบเอ็ด สามเอ็ดยี่สิบหกอ่าจังหวะนี้เข้ามานี่ไม่ได้เขาจะโดนต่อสอง ก็จะมีหลักๆที่ชอบเดินก็มีสิบ สิบสี่กับสองมาหก เอาสิบ สิบสี่ก่อนนะครับสิบ สิบสี่ขึ้นมาปุ๊บ ให้เราเดินยี่สิบหก ยี่สิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบสองปุ๊บเขาเดินเจ็ดมาสิบเรา ยี่สิบสอง สิบแปดก็จะมีอยู่สองจังหวะหนึ่งมาห้ากับสิบสี่ สิบเจ็ดเอาหนึ่งมาห้าก่อนก็ต่อไป นะครับ พอต่อไปเสร็จเราก็เดินยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สิบห้าหลบนะครับถ้ามานี่ไม่ได้ ตัวทีถ้ามานี่ไม่ได้ มานี่เราโดนนี่นะครับ มานี่ก็โดนนี่ ทีนี้เขาก็เลยต้องแทรกต่อพอแทรกต่อแล้วก็ ฝังตัวเข้าไปตรงนั้นนะครับ มานี่ไม่ได้มานี่ไม่ได้เขาฮอตมานี่ไม่ได้มานี่ไม่ได้ก็ต้องมานี่พอมานี่ก็ก็ ต่อสองทรงนี้นะครับ ลงมานี่ปุ๊บก็ไปมานี่ปุ๊บก็ไปมานี่ปุ๊บก็ไล่จับนี่เรียบร้อยอันนี้ก็จะชนะไปนะครับ <coughs> ทีนี้หนี สิบสี่ สิบเจ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบห้านะครับโยนไป กินมานี่ไม่ได้เพราะเราจะหลุดเข้าฮอตก็เลยต้องกินสองมาสิบเอ็ด สองมาสิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดหลบ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ทีนี้หนึ่งมาหกมาขวางไว้สิบเจ็ด สิบสี่ก็ต่อไว้นะครับทำไมถึงต่อ เพราะว่ามานี่ไม่ได้เราจะหลุดเข้าฮอตเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยต้องต่อต่อก็หลุดอยู่ดีนะครับเราก็เบียดไป สิบเอ็ด สิบห้า สิบเอ็ด สิบห้าปุ๊บเราก็สิบหก สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า สิบเอ็ดไปเจ็ดนะครับสิบเอ็ดไปเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสองมายี่สิบหกก่อนยี่สิบสองมายี่สิบหก เจ็ดไปสามนะครับ เจ็ดไปสาม ทีนี้ เขาสิบมาสิบห้าเขาหลบการกินเนาะสิบมาสิบห้าเราก็ยี่สิบสามไปสิบเก้า นะครับยี่สิบสามสิบเก้า ยี่สิบสามสิบเก้าถ้าเขาถ้าเขามาเนี่ยเขาโดนกินสองเนาะ เขาก็เลยต้องยี่สิบหกมาสามเอ็ดเราก็กินไปนะครับ เราก็กินไป ทีนี้เขา สามเอ็ดมาสิบสามขวางตัวนี้ไว้นะครับ ขวางไว้เราก็สามมาสิบสอง ยี่สิบสี่มายี่สิบแปดเราก็สิบไปเจ็ดแค่นี้ก็จบนะครับอันนี้ก็ชนะแล้วเนาะมีปัญหานะครับ ทีนี้แต่ถ้า ยี่สิบสี่มายี่สิบเจ็ดบ้างล่ะ ยี่สิบสี่มายี่สิบเจ็ดบ้าง เราก็เจ็ดไปสามเข้าเหมือนเดิมคล้ายๆกันนะครับเจ็ดไปสาม ถ้าเข้ามานี่เราก็ปล่อย ปล่อยอย่างนี้มานี่เขากินสองเขาก็ต้องเข้าฮอตก็เราก็บีบชนะไปแล้วก็ตัวนี้ก็จะตายฟรีทีหลังนะครับแต่ถ้า เขาปล่อยให้กินเขาเข้าสามเอ็ดเลยปล่อยให้กินมาตกเป็นเลขสิบสี่นะครับ ทีนี้เขาสามเอ็ดมาจับนี่ไม่ได้เพราะเราจะจับนี่นะครับ จับนี่ก็ไม่ได้เพราะเราจะถอยฮอตก็เลยต้องจับยี่สิบสี่ พอจับยี่สิบสี่แล้วก็เดินยี่สิบสามไปสิบแปดเตรียมฆ่าฮอต ไปฝั่งนี้ไม่ได้เพราะจะโดนฆ่าอย่างนี้นะครับ ก็เลยต้อง ก็เลยต้องกลับมาอยู่ตรงหมายเลขสิบเก้านี้นะครับสิบเก้าปุ๊บก็เดินสิบสี่ สิบเจ็ดก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะชนะไปนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเดินลงมานี่ก็ช่างนะครับ ตัวนี้ก็ จะหนีเข้าฮอตไปชนะเหมือนเดิมนะครับยิ่งแต่ชนะเยอะเลยแหละอ่ะโอเคนะครับ <coughs> ต่อไป พอเราเดินสามเอ็ดยี่สิบหกแล้วเขาไม่ต่อเขาเดินสองมาหกนะครับ เรายี่สิบหกยี่สิบสอง สิบสิบห้านะครับ กินมานี่ พอกินมานี่ปุ๊บยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ด เจ็ดมาสิบยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ด ห้ามาเก้าสิบเจ็ดสิบสามหนึ่งมาหกปิดไว้นะครับ สามสิบยี่สิบห้า สามสิบยี่สิบห้า สิบสิบสี่นะครับสิบสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ด สามมาแปด ยี่สิบสองสิบเจ็ดสองแลกหนึ่ง สองแลกหนึ่งนะครับตัวนี้หนีมา ตัวนี้ไล่กิน มาทางนี้ปุ๊บนะครับ เข้านี่ไม่ได้เพราะจะโดนฆ่าฮอตก็เลยต้องเข้านี่พอเข้านี่ปุ๊บก็จับนี่อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ อ่าทีนี้มานี่ทีนี้ สิบสิบห้าเหมือนเดิมนะครับกินหกมาสิบ ยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดทีนี้เดินหนึ่งมาหก หนึ่งมาหกยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ด เจ็ดมาสิบ สามสองยี่สิบแปด ห้ามาเก้า ห้ามาเก้า สามสิบ ยี่สิบห้า ถ้าสามมาแปดก็จะโดนต่อสอง ก็เลยต้องเดินเก้าสิบสาม เก้าสิบสามแล้วก็เดินสิบแปด สิบสี่นะครับ สิบแปด สิบสี่ สิบเอ็ด สิบหกกินไปนะครับ กินไปอย่างนี้นะครับสิบเอ็ด สิบหก เดินยี่สิบสาม สิบแปดหนี สิบสี่หนี หนีมาเดินไปนี่นะครับ ถ้าเขาต่อนี่ กินสอง เราก็เข้านี่นะครับ อันนี้ก็จะชนะไปนะทีนี้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าเขาไม่ต่อ เขาปัดนี่นะครับ ถ้าเขาต่อนี่ เราก็เข้ากินนี่อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ แต่ถ้าเขาเดิน เขาเดินลงมานี่ เราก็ไปนี่ ถ้าเขามานี่เราก็ต่อนี่ กินมานี่ปุ๊บอันนี้ก็จะชนะไปนะครับ แต่ถ้าเข้ามาทรงนี้เราก็ต่ออย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะชนะเนาะโอเคนี่ก็จะชนะไปนะครับ ทีนี้มาดู พอเราเดิน ยี่สิบหก ยี่สิบสองแล้ว เขาไม่ต่อเขาเดินหกมาเก้า เราก็เดินสิบแปด สิบห้านะครับยี่สิบสอง กินไปทางโน้นนะครับกินหนึ่งมาสิบ เรายี่สิบห้า ยี่สิบสองนะครับ เก้าสิบสาม ยี่สิบสอง สิบแปด สิบ สิบสี่ต่อดักหน้าไว้นะครับสิบ สิบสี่ต่อดักหน้าไว้ สิบเก้า สิบห้า หนีนะครับ ยี่สิบสาม สิบแปด สิบเจ็ด ยี่สิบสอง สิบแปด สิบสี่ สิบสาม สิบเจ็ด สิบห้ามาสิบนะครับแข่งกันเข้าฮอตสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบไปหก ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า หกไปหนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า หนึ่งมายี่สิบแปดตัวนี้ไล่กินนะไล่กินฟรีเราเพื่อไม่ให้เราเข้าฮอตนะครับ มาสิบแปดตัวนี้ ทีนี้เราก็เดินยี่สิบแปดไปหนึ่ง กินมาตัวนี้แล้วก็ฆ่าฮอตซะนะครับ ฆ่าฮอตซะ ทีนี้ตัวนี้ระวังดีๆนะครับดึงให้ดีๆดึงให้ถูกจังหวะ มานี่ อย่าเดินอย่าเดินเบี้ยเด็ดขาดนะครับเดินแต่ฮอตอย่างเดียว เดินแต่ฮอตอย่างเดียวโอเคเพื่อดึงจังหวะเนาะอันนี้ก็จะชนะไปนะครับ ทีนี้มาดูอีกรูปหนึ่งเผื่อเขาเดินเนาะเผื่อเขาเดินอาจจะไม่ละเอียดทุกแยกทุกมุมนะครับ ให้ไปคิดต่อแล้วกันเนาะโอเคเอาเป็นแนวทางคร่าวๆนะครับ เดินพอเดินเขาเดิน แปดมาสิบเอ็ดแล้วเราเดินสามเอ็ดยี่สิบหกทีนี้สมมติว่าเขาเดินหนึ่งมาหก เราก็ไปยี่สิบสองยี่สิบหกยี่สิบสองเหมือนเดิมเข้ามานี่ปุ๊บเราต่อสองนะครับ เข้ามานี่ปุ๊บก็ต่อสอง เพราะฉะนั้นเขาก็จำเป็นจะต้องเดินสิบ สิบสี่ ต่อหนึ่ง ห้ามาสิบสี่อย่างนี้นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด หกมาสิบนะครับยี่สิบสอง สิบแปดต่อ สิบมาสิบเจ็ดแบบนี้นะครับ สิบแปด สิบห้าต่อไป ต่อไปอย่างนี้นะครับ เขาเดินสองมาหกดักไว้ สิบเก้า สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบสองมาทรงนี้นะครับ สิบสอง สิบหก สิบสอง เจ็ดมาสิบเอ็ดนะครับ สามสอง ยี่สิบแปด สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่อันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ หกมาสิบ ต่อมา สิบสองไปแปด สิบ สิบห้า แปดไปสี่ ถ้ากินคนละตัวก็เราก็กินสองอันนี้ก็เราก็ชนะอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไปปุ๊บ เราก็ มา จับนี่ก็ได้ แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ อันนี้ก็จะชนะแล้วเนาะโอเคเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเขาปล่อยให้แต่ถ้าเขา เขาไม่เข้ากินเขาเดินสิบห้ามาสิบแปด แต่ถ้าเขาเดินสิบห้ามาสิบแปด เราก็เดินมาจับนี่ก็พอนะครับ แค่จับหมายเลขนี้ก็ชนะแล้วนะครับ โอเคเนาะ ขอบคุณครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ